คุณผู้ชมฮะเรื่องของ Home Isolation หรือว่าการกักตัวรักษาตัวที่บ้านจากโควิดเนี่ยนะฮะประเด็นสำคัญเลยฮะคือจะต้องมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านก็ต้องดูแลให้ถึงดูแลให้ใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นทางกองทัพบกนะฮะโดยกรมแพทย์ทหารบกเขาเลยตั้งเป็นศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 มาสนับสนุนภาครัฐดูแลผู้ป่วยที่ Home Isolation โดยเฉพาะเลยนะฮะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษครับ
จากสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่ขยายวงกว้างและเริ่มมีวิกฤตความรุนแรงของโรคทำให้สถานพยาบาลมีการรองรับไม่เพียงพอรวมถึงมีกลุ่มผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นกระทรวงสาธารณสุขจึงมีการแบ่งประเภทผู้ป่วยเป็นระดับสีตามความรุนแรงของอาการทั้งระดับสีแดงที่ผู้ป่วยมีอาการหนักระดับสีเหลืองผู้ป่วยเริ่มจะมีอาการมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงและระดับสีเขียวที่มีอาการเบื้องต้นของผู้ป่วยที่เริ่มติดโควิดมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดปกติหรือไม่มีอาการซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการให้บริการโดยใช้การดูแลผู้ป่วยที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงถึงวิกฤตได้มากขึ้นกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกเล็งเห็นแนวทางนี้เป็นสิ่งสำคัญและเพื่อสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลฝ่าวิกฤตโควิดไปให้ได้ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในโรงพยาบาลกองทัพบกทั้ง 37 แห่งทั่วประเทศขึ้นเพื่อให้การดูแลกำลังพลครอบครัวและประชาชนให้ได้รับการรักษาจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้อย่างทั่วถึง
เราต้องมองเห็นว่าระดับของผู้ป่วยมีความสำคัญ ในผู้ป่วยเล็กน้อย ซึ่งสามารถที่จะดูแลตนเองได้ เป็นส่วนสำคัญที่สุดครับ ที่จะต้องมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าที่พระมงกุฎที่เดียวครับ ศูนย์ประสานงานนี้จะอยู่ทั้งโรงพยาบาลทั้ง 37 แห่งครับ
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นโรงพยาบาลหลักของกองทัพบกที่ในขณะนี้เปิดศูนย์ประสานงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ให้การรักษาและดูแลผู้ป่วยที่โรงพยาบาลตรวจหาเชื้อและพบเชื้อโควิดซึ่งได้นำร่องการรักษาผู้ป่วยที่บ้านหรือ Home Isolation กับผู้ป่วยที่วินิจฉัยใหม่ตามเกณฑ์ระหว่างรอแอดมิดโรงพยาบาลและแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาที่บ้านได้
การทำ Home Isolation ไม่แปลว่า isolate หรือแยกผู้ป่วยออกจากเรานะคะ การทำ Home Isolation คือการที่ดูแลเบื้องต้นคนไข้ที่บ้านได้ก่อน และเราสามารถคัดกรองคนไข้คนไหนควรจะมีความเร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนนะคะ คนไข้ที่ไม่เร่งด่วนเราจะดูแลด้วยวิธีการทำ Home Isolation คือการดูแลเขาไม่ได้ทอดทิ้งเขา isolate หรือคัดแยก หรือแยกเขาไปอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะ เราจะมีการทำเป็นระบบตั้งแต่เริ่มนัดผู้ป่วยเข้ามาเอ็กซเรย์ปอดนะคะ ทุกรายนะคะ มีอาการมากหรือน้อยเราเอ็กซเรย์ทุกราย เพราะบางครั้งอาการ เป็นไม่มากแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะลงปอดแล้วได้นะคะ
โดยการวินิจฉัยของแพทย์จะปฏิบัติอย่างครบวงจรหลังแจ้งกับผู้ป่วย โดยขั้นตอนแรกคือการนำผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาเพื่อประเมินอาการและความรุนแรงของเชื้อ หากผู้ป่วยอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้ ทีมแพทย์จะให้เข้าสู่กระบวนการรักษาที่บ้านทันที
หลังจากที่นัดแล้วคนไข้ต้องมาโรงพยาบาลเพื่อทำการเอ็กซเรย์ปอด ประเมินอาการหายใจเบื้องต้นจากการซักประวัติพูดคุยนะคะเอาวัดความเข้มข้นของออกซิเจนปลายนิ้วนะคะแล้วก็ วัด อัตราการเต้นของหัวใจนะคะถ้าหากว่าเราจำแนกได้ปุ๊บว่าคนไข้เป็นผู้ป่วยที่ 1ไม่มีอาการ มีอาการเพียงเล็กน้อยหรือว่าเป็นปอดอักเสบที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนในการช่วยเหลือการหายใจคนไข้กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่จะสามารถดูแลตนเองที่บ้านได้บรรเทาอาการให้คนไข้ก่อนนะคะก็จะจัดให้มียาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้นะคะ ยาลดน้ำมูกเนาะยาแก้ไอ แล้วก็น้ำเกลือแร่ค่ะเพราะว่าคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยหลายคนก็มีปัญหาเรื่องถ่ายเหลวหลังจากที่เป็นโควิดได้นะคะเราก็เลยเตรียมไปให้พร้อมให้ประมาณ10วันนะคะการดูแลติดตามคนไข้ที่บ้านก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเราก็จะให้ อุปกรณ์ไป2ชิ้นนะคะก็คือเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้เขารายงานผลตรวจ เข้ามาในระบบผ่าน Google Form เพื่อจะได้เข้ามาลงในฐานข้อมูลซึ่งในฐานข้อมูลนี้ก็จะมีพยาบาลตรวจเช็คเช้าเย็นแล้วก็จะมีแพทย์ เป็นผู้ให้คำปรึกษา
การรักษาตัวที่บ้านไม่ใช่การบังคับผู้ป่วย แต่เป็นการขอความร่วมมือกับผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการ และสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี รวมถึงที่อยู่อาศัยรองรับ สามารถแยกตัวจากผู้อื่นเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้ ซึ่งการติดตามการรักษาจะไม่ต่างจากผู้ป่วยที่อยู่ในสถานพยาบาล โดยคนไข้ที่เข้าระบบการรักษาของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้รับการดูแลจากทีมแพทย์เป็นอย่างดี
ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะจัดสรร ถุงมาให้1ถุง โดยในถุงนั้นประกอบด้วยยา ต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เช่น ถุงขยะติดเชื้อ หน้ากากอนามัย ถุงมือการแพทย์ เจลแอลกอฮอล์ และที่สำคัญก็คือได้อุปกรณ์การวัด ปริมาณออกซิเจนปลายนิ้ว แล้วก็ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แพทย์เนี่ย จะสอบถามอาการเราทุกวัน 2 ครั้ง ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น ถ้า เรามีอาการรุนแรงขึ้น เช่น หายใจเหนื่อยหอบ หายใจไม่ออก ให้เราทำการแจ้งแพทย์ทันที และแพทย์จะส่งรถพยาบาลมารับ เพื่อเข้ารับการรักษาตัวต่อไป ระหว่างที่รักษาตัวเนี่ย ทางโรงพยาบาล จะส่งข้าวส่งน้ำให้เราวันละ3มื้อ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจของการ Home Isolation นะครับ
การช่วยลดปริมาณผู้ป่วยโควิด -19 ในสถานพยาบาลเพื่อรองรับผู้ป่วยอาการหนักให้สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีโดยใช้การติดตามรักษาคนไข้จากที่บ้านนับว่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ระบบสาธารณสุขดำเนินการต่อไปได้ซึ่งการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลที่กองทัพบกได้นำศักยภาพทีมแพทย์และโรงพยาบาลในเครือ 37 โรงพยาบาลมาร่วมมือนั้นจะทำให้ช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตในขณะนี้ได้มากขึ้นด้วย